สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวัน พระประจำวันเกิดคือปางอุ้มบาท ประกอบพิธีทางพุทธคุณ มีความสุขสำราญ มีความโชคดี มีลาภยศสรรเสริญ พระประจำวันพุธ ได้แก่ปางอุ้มบาท พระพุทธรูปอยู่ในพระอริยบทยืน พระหัตถ์ทั้งสองข้างประคองบาทราวสะเอว บทสวดพระประจำวันพุธ ให้ตั้งนะโมสามจบ ตามด้วย ปิสัมละโลปุสะ พุธ 17 จบตามกำลังของดาวพุธ จะมีความโชคดี มีความร่ำรวย มีโชคลาภ
ปกติคนเกิดวันไหนย่อมมีสีประจำวันเกิด
เงิน
แต่ไม่ได้หมายความว่าจะใช้สีประจำวันเกิดได้ตลอดไป เพราะว่าสีต่างๆจะส่งผลหรือมีการเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงอายุที่เพิ่มขึ้นในแต่ละปี ดังนั้นการเลือกใช้สีที่ให้คุณหรือให้โทษ ควรเลือกใช้สีให้ดีนะคะ เพราะเลือกสีผิดชีวิตเปลี่ยนค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยว เข้าไปเปิดดูตามวันเลยนะคะว่าอายุเราณช่วงนี้อยู่ช่วงเวลาอะไร สีอะไรเหมาะกับเรา สีอะไรที่ไม่เหมาะกับเรา สีอะไรที่เป็นโทษหรือใส่แล้วไม่ดี เราควรละเว้นไว้นะคะ สำหรับท่านที่เกิดพุธกลางวันอายุ 22 ปี 31 ปี 40 ปี 49 ปี 58 ปี 67 ปี ปีนี้เป็นปีแห่งเดชหรือสีของเดช นั่นหมายถึงว่า มีชื่อเสียง มีอำนาจ มีวาสนา มีความก้าวหน้า มีความน่านับถือ น่าเลื่อมใส ให้ใส่สีแดงไป จะไปคุยในเรื่องของโชคลาภ ทรัพย์สินเงินทอง ความสำเร็จ ความสมบูรณ์ ความโชคดี ให้ใส่สีเหลืองไป จะไปคุยในเรื่องของหลักฐานบ้านช่อง ถิ่นที่อยู่อาศัย มรดก ให้ใส่สีชมพูไป จะไปหาผู้ใหญ่ ให้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือ ตำแหน่ง หน้าที่ การงาน ให้ใส่สีม่วงไป ปีนี้สีที่เป็นกาลิกินีกับดวงชะตา คือสีส้มหรือสีแสด นั่นหมายถึงว่าปีนี้ดาวพฤหัสของดวงชะตาเป็นกาลิกินี เขาบอกว่าพฤหัสที่เป็นกาลิกินีให้ระวัง ถูกผู้ใหญ่ติเตียน ทำงานผิดพลาด ทำงานไม่เข้าตาผู้ใหญ่ เอกสารต่างๆ ไม่ชัดเจน ระวังในเรื่องของคดีความ
จะเสริมดวงด้วยอะไรดี เขาบอกว่าให้ใส่อาหารปิด ประเภทสัตว์ปีก ผ้าไตรจีวร หนังสือธรรมะ ยารักษาโรค มะพร้าวอ่อน ห้ามเป็นมะพร้าวเผา สวดมนต์นั่งสมาธิถือศีลกินเจ ทุกวันพฤหัส ปล่อยเต่าเป็นการเสริมดวงชะตา สำหรับผู้ที่มีความสนใจในวิชาโหราศาสตร์ สามารถนะคะศึกษาได้ทางออนไลน์ YouTube นะคะ โดยใช้ชื่อพื้นฐานนะคะ คือกานดาโหราศาสตร์ไทย หรือกานดาโหราศาสตร์ไทยภาคพยากรณ์นะคะ ใน YouTube จะสอนตั้งแต่เริ่มแรกเลยสำหรับคนที่ไม่มีความรู้ในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยนะก่อน เป็นการปูพื้นฐานนะคะ แล้วก็โหราศาสตร์ไทยภาคพยากรณ์เนี่ยเป็นแนวทางการพยากรณ์ว่าจะพยากรณ์ยังไงดี เริ่มหัดพยากรณ์นะคะ อาจารย์กานดาเปิดสอนโหราศาสตร์ไทยระดับขั้นต้นนะคะสำหรับผู้ที่มีความสนใจในวิชาโหราศาสตร์สำหรับคนที่สนใจในเรื่องการเรียนโหราศาสตร์ไทยนะคะ แล้วในส่วนเบื้องต้นเรียนมาแล้วนะคะ แล้วก็หัดพยากรณ์มาแล้ว เราจะเริ่มการพยากรณ์ดาวจรนะคะ ให้รู้ว่าจากว่าดวงเนี่ยแต่ละดวงเนี่ยเป็นยังไงบ้าง โดยการใช้ดวงจริง แล้วก็เหตุการณ์นั้นๆที่เจ้าชะตาจะเกิดอะไรกับเขานะคะ ถ้าสนใจอย่าลืมนะคะ โทรมาที่ 0990559651 นะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ